ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม Zero Sonic กันอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็หายไปนานเลยเนาะในช่วง เอ อี Tip เนี่ย <laughs> มันแทบจะหายไปจาก channel อะไรแล้วมั้งเนี่ย คือวันนี้ไม่รู้จะสอนอะไรนะครับ ผมก็จะมาสอนเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ คือเรื่องกะคือเรื่อง masking นะครับ masking คือการกำหนดแบบว่า วัตถุที่เราต้องการได้ อ่า เดี๋ยวผมจะขยายความแล้วก็อธิอธิบายแล้วก็ทำไปด้วยแล้วกัน อย่างแรกเดี๋ยวเราคือจะมี auto trace นะครับ auto trace masking นะครับ แล้วก็พวก sharp masking พวกนี้ครับนะเดี๋ยว new composition composition ก่อนนะครับ หายไปนานเลย ตอนนี้ก็ไม่รู้จะสอนอะไร ผมก็เลยมาสอนเรื่องเล็กๆน้อยๆเผื่อคุณผู้ชมใครที่อยากศึกษาเรื่องเกี่ยวกับ masking หรืออะไรพวกนี้นะครับ อืม อย่างแรกเราก็มี ไปหา เดี๋ยวหารูปภาพมาก่อน เดี๋ยวเป็นรูปภาพหรือวิดีโอก็ได้นะครับ อ่า อย่างนี้แล้วกัน ส่วน mask อันแรกคือเป็นแบบ จากการใช้ pen tool นะครับ ผมก็ไม่รู้มันเรียกว่าอะไร เออ แล้วก็เราก็ทำการนะครับ แค่ติ๊กเส้นเหลืองๆก็จะขึ้นมาครับ อ่า เดี๋ยว มาเสร็จ <laughs> ค่อยมาเจอกันอีกที โอเคนะครับทุกคุณผู้ชมก็แมสก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เมื่อเราทำอ่า ตอนแรกจะเป็นเส้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเราทำให้จุดมันมา เอ่อ มันจบกันนะครับนะปุ๊บ มันก็จะแมสให้เราเป็นอย่างนี้นะครับ วิธีการเลื่อนจุดก็แค่คลิกที่จุดมัน แล้วค่อยเลื่อนจุดออกไปนะครับ ต้องแต่ต้องอยู่ในตรงนี้ก่อนนะครับผม ส่วนเราก็ไปสามารถปรับมันได้โดยการกดตัว M ครับ ไปที่ mask หนึ่งนะครับ อ่า ไปที่ mask feature feature นะครับ feather ครับ คือปรับ อ่า จะเป็นอย่างนี้ครับ คือขอบมันจะ เอ่อ ยังไงวะ <laughs> เบลอๆนะครับ ขอบมันไม่ตัดแต่ว่า แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือขอบมันจะชัดอยู่พอสมควร แล้วก็นี่ครับ ก็เรียกว่า mask แบบใช้ pen tool นะครับ ผมเรียกอย่างนี้แล้วกัน ผมไม่รู้จะเรียกอะไรนะครับ ส่วนส่วนที่สองนะครับ คือการ auto trace นะครับ เอ่อ เอาจะเอาไหนดีวะ อืม นี่ก็ได้ เออ ปิดตาไปก่อน อ่ะ auto trace คืออะไร คือการ mask แบบ แบบยังไงวะ อัตโนมัติอะ ไม่ใช่อัตโนมัติคือมันจะกำหนดจุด อ่า mask มาให้ อย่างเช่น อ่า เข้าที่ auto track นะครับ คือการ ไม่ใช่ auto trace นะครับเขาเรียกว่า auto track นะครับ ผม ผมไปได้ยินมาผิดนะครับ เรียกว่า auto track นะครับ หรืออ่านว่า trace ก็ได้ auto trace หรือ auto track ก็ได้แต่ผมชอบอ่านว่า track แล้วกันนะครับ แล้วแต่คุณผู้ชมจะอ่านเลย นี่ครับ คือ auto auto track auto auto tracks แล้วกัน คืออ่า auto track ก็จะเป็นการกำหนดจุด mask ให้นะครับ อย่างเช่นนะรูปลูกศรนี้เห็นไหมว่ามันจะกำหนดจุดให้เลยนะ คุณผู้ชมก็อย่างเอาไปสามารถทำอย่างอื่นนะอย่างเช่น ถ้าเราต้องการจะตัดมันออกจากกัน อันลบดิ นี่ลบไปเลยก็ได้ อ่า คุณผู้ชมก็ duplicate มาเลยก็ได้ แล้วก็ไปลบเส้นใดเส้นหนึ่งออก หรือ เอ้ย โทษนะครับ อย่างเดี๋ยวผมจะตัวอย่างให้ดูนะครับว่า masking มันจะช่วยในการตัดต่อยังไงโอเคนะครับ ก็ดูกันไปแล้วนะครับ ใน intro ของ ปอน Dark ที เอช นะครับ อะไรวะเนี่ย เออ ตรงก็จะเห็นนะครับ ว่า อะไรวะเนี่ย แมสมันทำได้หลายอย่างเลยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวถ้าไม่ชัดอีกทีหรือมันเร็วไปก็ เดี๋ยวผมจะเอาตัวอย่างมาให้ดูเลยแล้วกัน เอาหายาก พิมพ์อย่างนี้ก็ได้ รอแป๊บหนึ่ง <coughs> อะไรวะเนี่ย ลืมปรับเป็น quarter แป๊บหนึ่งนะครับ เฮ้ยมันค้างงี้วะ แป๊บหนึ่งนะครับผม ลบแม่ง แล้วก็สร้างเป็นคอมใหม่ขึ้นมา แป๊บนึงนะครับ รอ เอ้ย เอ้ย ยังไม่เลย เอ้ย เลยยังวะ นะครับ คุณผู้ชมเห็นไหมว่าคำว่า ที เอช มันจะแยกกันนะครับผม ปุ๊บ แล้วก็มาประกอบกันอย่างนี้ อ่า นี่คือมันคือการแมสนะครับ ที่เรากำหนดให้มันแยกออกจากกันได้ คือการกำหนดอย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นการกำหนดวัตถุว่าให้มันเป็นยังไงก็ได้นะครับ อะไรประมาณนั้นหรือเปล่า ผมก็จำตอนแรกไม่ได้ เหี้ย นะครับ เรื่อง masking มี auto auto track แล้ว อ่า auto track มีทั้งการ mask แบบใช้ pen tool นะครับ ต่อไปมาดูกันที่ เอ่อ sharp เอ่อ อืม มาดูที่ sharp เอ่อ ดูที่นี่บ้างครับ sharp masking นะครับ แป๊บนึง masking ปรับเวลาสักหน่อย อ่ะ สักยี่สิบวิก็ได้อ่ะ แล้วก็ สมมุติว่าเรามีคลิปหรือมีภาพอะไรอย่างหนึ่ง คือเราต้องการจะ มันมีประโยชน์อย่างนี้ครับ Sharp สามารถกำหนดขอบหรืออย่างนี้ก็ได้ครับ สมมุติว่าผมจะทำเป็นวงกลม อ่า ผมก็มาแค่นี้ อ่า หรือเราแล้วเราค่อยไปปรับมันทีเดียว หรือ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ สมมุติว่าเออ เดี๋ยวนะสร้างวงกลมมาอันนึง สร้างสี่เหลี่ยมมาอันนึง อ่า สมมติอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ ถ้าเดี๋ยวนะลองนี้เป็น subtract อ่า คือมันก็จะตัดส่วนตรงนี้ออกไปนะครับ ให้เหลือแต่ส่วนที่มันเป็นวงกลมไว้ ส่วนถ้าปรับนี้เป็นนันก่อน เอ้ย เป็น subtract อ่า มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เรื่อง mask ผมอาจจะรู้ยังไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่าผมใช้มันแค่นิดๆหน่อยๆ ซึ่งอาจจะบางคนอาจจะคิดว่ามันไม่สำคัญอะไรนะครับ แต่ว่าการ mask นะครับ มันเป็นอะไรที่มีอิสระในการทำมาก เออ ส่วนมาก intro ผมจะทำเรื่องการ mask ทั้งนั้นเลยครับ masking ทั้งนั้นเลย อ่า ซึ่งมันง่ายมากๆเลย สมมุติว่าเดี๋ยวกัน ผมจะกำหนดตัวหนังสือมาตัวหนึ่ง อ่า เดี๋ยวนะ ร้อยห้าสิบ แล้วผมต้องการให้มันแยกออกจากกัน โดย โดยแบบยังไงอะ เดี๋ยวนะ ไปที่เทคก่อนนะครับ อืม แล้วก็สมมติว่าเราทำการตัดมันออกมาในการใช้ masking นะครับ เช่นตัดอย่างนี้มาเลย ปึ๊บ อย่างแรก ผมลืม ก็ต้องขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะฮะ เราต้องดูเพจเป็นสองชิ้นนะครับ ถ้าเราต้องการแยกมันเป็นสองชิ้น ปึ๊บ เดี๋ยวนะ อ่า อย่างนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ งอ ต่อไปก็มากำหนดจุดตรงนี้ ปึ๊บ มันก็จะแยกกันแล้วนะครับ ซึ่ง เราก็กำหนดลองกำหนด keyframe มันดูนะครับ กดตัว P ครับ แล้วก็แยกมันออกมา เฮ้ย <laughs> ไอ้ แม่ง fail เยอะเลยวันนี้ อ่ะ อันแรกนะครับ ให้ไปที่ตรงนี้ที่อันที่สอง ให้มาแมสใหม่ตรงนี้ เชี่ยเอ้ย fail อ่ะ ก็ขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะครับ อ่า ถ้ามันไม่ตรงเราก็ขยับให้มันหน่อยก็ได้ เออ ต่อไปก็ลองกำหนด keyframe มัน เห็นไหมว่ามันจะแยกกันแล้วนะครับ อ่า สมมติผมแยกมันออกจากกัน ไม่ใช่สมมติ <laughs> อ่า ผมแยกมันจะออกจากกันนะครับ แยกมันออกจากกันปั๊บ อืม ปึ๊บ อ๋อ แยกทางซ้าย อันนี้ เอ้ย เอ้ย นี่ทางซ้ายดิ เบลอแล้วกู หน้า มา อะไรอ่ะ แล้วก็เอามาที่นี่ก่อน ฟืบ ห้าสี่ศูนย์ ผมก็ นี่ ต่อไป มาดูตรงนี้ มาให้ก๊อป keyframe ไม่ต้องก๊อปก็ได้ครับ เพราะว่ามันขยับคนละจุดกัน อ่า ส่วนนี้ก็กำหนด keyframe นะครับ แล้วก็กำหนดให้มันมาชิดกัน เฮ้ย ทำไมไม่ตรง <laughs> ทำไมมันไม่ตรง อ่ะ เอาแม่งให้ตรง อ่า โอเค ลองเปิด motion blur ดูนะครับ ปึ๊บ จอนี้มีเกลียว กูจะออกยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่างมันนะครับ <laughs> ผมหาไงมันก็หาวิธีไม่ได้ ผมก็ลืมไปแล้ว ผมเคยทำอยู่ แต่ที่ผมลืม ช่างแม่งเหอะ ปึ๊บ อ่า ปึ๊บ นะครับ อ่า ไม่ง่าย ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ นี่คือครับ คือการแมสนะครับ เอ่อ ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดต่อนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปการสอน masking เท่านี้นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ กด subscribe นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสอนต่อไปนะครับ อ่า วันนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ